Sound the alarm. Sound the alarm. I wanna do it for the night.
สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PSRMX นะครับผม <laughs> เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ เห็นว่า Minecraft นี่แต่ก่อนดังเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเคยเล่นอยู่ ไม่ได้เล่นมาประมาณ เอ่อ ก่อนปีใหม่ปีที่แล้วอ่ะ ประมาณนั้นน่ะแหละ เออเออเออตอนปีใหม่ตอนปีใหม่เลิกเล่น ก็อันนี้กลับมาเล่นนะครับ แล้วก็เพิ่งลง mod อ่า Unbelievable Shaders นะครับ เป็น mod ภาพสมจริงนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเล่น Survival นะครับ เอาชื่อว่าเอ่อ Survival Bitches โอเคนะครับ Survival แล้วก็มาช่างมันไม่ไม่ต้องอะไรอย่าไปเรื่องมากครับ แล้วเราก็ไปเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็ loading world building terrain นะครับ generate อยู่ ก็รอโหลดไป วันนี้จะมาเอาตัวรอดใน Minecraft นะครับ กับ mod shaders นะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ภาพ โอ้ สมจริงใช้ได้นะ ดูดูดูแสงเงา มาถึงนะครับ นี่มันเช้าอยู่ปะวะ โห ดูเงา น้ำ ไอ้ยา นะครับ แล้วเราก็มาตี ตีไก่กันก่อนเลย เอาเนื้อไก่นะครับ การอยู่รอดก็เป็นสิ่งสำคัญ เอ้ย เสียงดังนะเนี่ย โอเค โอเค อ่ะ เราก็ต้องฆ่าไก่ก่อน เฮ้ย มานี่ โอ้โห ตรงนี้หญ้าเยอะมากนะฮะ เอาไว้ปลูกข้าว อ่า นี่ก็ไม่ได้เล่นมา เออ ประมาณก่อนปีใหม่นะ ตอนนี้ลืมหมดแล้วว่าต้อง ไม่ ไม่ถึงกับลืมมากเท่าไหร่ ก็แบบจำไม่ได้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง เฮ้ย อีกไก่อะ เฮ้ย มานี่ก่อน โอเค ได้สามตัว พอแล้ว ครับ แล้วเราก็ไปหาต้นไม้ ตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยเหรอวะ โอ้ย ต้นไม้ไม่มีเบย อืม อืม อ๋อ เจอแล้วต้นไม้ โอเค อ๋อ เป็นป่าเถาวัลย์นะครับ เย่เข้าเขตร่มสักที อันนี้เห็นไหม ดู ก้อนเมฆบัง เงา สมจริงอะไรอย่างนี้ นะครับ มันจะเห็นเงาตัวเราด้วย นี่ นี่ก็เป็นน้ำ ทำไมน้ำมันดูแปลกๆวะ อ๋อ โอเค ไม่อยากได้ไม้เถาวัลย์อะ เอาไม้นู้นเดี๋ยว แล้วก็ว่ายน้ำไปเลย โห สีสดเหี้ยๆ อะไรขึ้นมาบนน้ำ วึบ อ่า โอเค เราก็เริ่มการตัดไม้เลย เฮ้ย ดูความสมจริงดิ พอตัดไม้ฮะ พอไม้เป็นรูนะ มีแสงสะทะลุออกมาแล้ว โอ้โห แม่ง อันนี้ดีจริงๆ เห็นปะ พอตัดไม้ทีครับแสงทะลุออกมาเลยครับ อืม ตัดไม้ โอเค แล้วเราก็ตัดไม้ได้มาพอแล้ว พอที่เราต้องการแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ อืม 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 <coughs> หาที่ดีๆสร้างบ้านหน่อย เราเราจะสร้างบ้านอยู่ตรง เอาตรงนู้นเนี่ย อุ๊ย เอ็ดเค สร้างบ้านตรงไหนดีวะ ที่ อื้อหือ แดดจ้าแสบตาชี้ๆอ่ะ เอา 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 เอาตรงนั้นเดี๋ยว โอเค จะเอาเลยสัตว์ โอ๊ย เคลียร์หญ้า เราจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน โอเค เริ่มจากบ้านเล็กๆก่อน อืม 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 อีกชั้นหนึ่ง โอเค เปิบ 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 โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยงง เกะกะจริงๆโอเค เฮ้ยไม้จะพอปะวะ คิดว่าน่าจะไม่พอครับ เอาแค่นี้พอแล้วกัน โอเคแล้วก็ crafting table โอเค เราจะไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไป เอ่อ ตัดไม้กันเพิ่มกันแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาแล้ว สามสิบสาม ก็ทำที่ ขุด ขุดหินก่อนแล้วกัน อืมฮึอืมอืม อ่า เจอแล้ว เฮ้ย โอ้โห แม่งจะหิวแล้วนี่หว่า โอ้ย นึกว่าหิน เอ้ย โอ้โห นึกว่าหิน บ้านอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนู้น ยังไม่ใช่หลงบ้านนี่ชิบหายเลยเอ้ย ไผ่ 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 เวน อุ้ย ขึ้นก่อน อันนี้ไม่มีถ้ำเว้ย <gasps> เอาไงดีวะ แม่งเอ้ย กูเกลียด survival เก็บไผ่ก่อน เอ้ย เวรกรรม โอเค โอเค เจอถ้ำแล้วนะครับ เออ เจอถ้ำ เอ้ย เทียนนี่มันทำยังไงแล้ว อ๋อ เอาถ่าน เออ เอาถ่าน เฮ้ย มืด โอ้ย เข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วนี่หว่า โอเค เฮ้ย โอ้โห น้ำ เวนเอ้ย โอ้ มองไม่เห็นน้ำเลย อีสัส ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เจอแล้ว โอ้โห เจอสักที อื้อหือ จะหิวตายนะ อันนี้ถ่านจำเป็น สำหรับเรามาก ด้วย ไว้เดี๋ยว part หน้านะครับผม สิบหก ยี่สิบเจ็ด จะสิบนาทีแล้ว ไว้เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวผมจะ เอ่ม จะอะไรดีวะ เออ จะค่อยๆลงไปหาถ้ำนะครับ ไปหาอาหารแล้วก็ไปลงถ้ำกัน เดี๋ยว part นี้ขอเอาถ่านก่อน แต่ผมเป็นคนไม่เอาถ่านนะครับ <laughs> แปลก เอาถ่านก่อน โอเค เอาหินด้วย อืม อาจจะมีเสียงนกเข้ามาด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะที่บ้านเลี้ยงนกเยอะเยอะ นก นกหัวจุก นกแก้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว อาจจะรำคาญก็ได้ ขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยด้วย โอเค ขุดหิน โอเค ได้สามสิบอันละ เออ ขอ เออ ขอถ่านอีกสักสองสามอัน ไอ้เชี่ยเวนกูลืมบ้านกูว่ะ เอาไงดีวะ ขุดจนกว่าไม้จะหักนะครับ แล้วค่อยไป อืม ช่างมันไปเดี๋ยว เฮ้ย เริ่มมืดแล้วเวน มันมืดแล้ว มันไม่ได้เริ่มมืด <gasps> ทำไมมันขาวดำแบบนี้วะ อุ้ย น่ากลัว เฮ้ย โอ้โห ขึ้นดิ อ้าย อีเหี้ย ไอ้เหี้ย creeper สัตว์เลย อ่า อ่า creeper มา <laughs> Run like a bitch. Run like a boss. Come on, come on, come on, come on. Okay, we're here. We at a safe point. <laughs> Fuck you, bitch. โอเค ถึงบ้านสักทีนะครับผม หิวเฮ้ย อืม โอเค แล้วก็ปิ้ง กินนะครับ ฮู้ ฮู้ เอ้ย โอเคได้ประตูแล้วบานหนึ่ง <laughs> บ้านเฮียอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ กินกัน อือฮึ เฮ้ย เออว่ะเตียงไม่มีเตียง โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอจบ part นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าไลค์ก็กดไลค์เลยนะ อีกไก่บ้ามึงหยุดก่อน โอเค ก็ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบ ก็ถ้าติดตามก็ subscribe ได้นะครับ หรือไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เข้ามาดูบ้างก็ได้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม